Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง ถ้าใครเป็นสายดูหนังผี โดยเฉพาะหนังผีจากจักรวาล The Conjuring แล้วก็คงจะคุ้นๆกับเรื่องของ The Curse of La Llorona หรือในชื่อไทยที่ว่าคำสาปมรณะจากหญิงร่ำไห้ หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี 2019 แล้วก็กลายเป็นกระแสอย่างหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ดังเปรียงปรางเท่ากับ The Conjuring ภาคหลักก็ตามนะฮะ แต่มันก็สร้างความหลอกหลอนในแบบที่ไม่ต้องใช้ตุ้งแช่มากมายนัก เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมันไม่ใช่ผีครับ แต่มันคือตำนานที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวเหล่านี้นี่เอง หนังเล่าเรื่องของแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องปกป้องลูกของตัวเองจากวิญญาณของผู้หญิงในชุดขาวที่ร้องไห้และออกล่าเด็กๆครับ ยิ่งดูก็ยิ่งหดหู่ เพราะความน่ากลัวของผีตนเนี้ยไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หรือเสียงร่ำไห้ แต่คือเรื่องราวความโศกเศร้าเบื้องหลังที่มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วตำนานนี้ก็ไม่ได้แต่งขึ้นเพื่อหนังนะครับ มันมีอยู่จริง เป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมลาตินอเมริกันเลยครับ คลิปนี้ทางช่อง Super Review Podcast จึงขอใช้โอกาสนี้นำเสนอเรื่องราวของตำนานลาโยโรน่าหญิงร่ำไห้ในหลากหลายมิติ ทั้งในแง่ของเรื่องเล่า ประวัติศาสตร์ คติชนวิทยา และวัฒนธรรมบันเทิง เพื่อทำความเข้าใจว่าเพราะเหตุใดการร่ำไห้ของเธอจึงสร้างความสะพรึงกลัวมาจนถึงปัจจุบันนี้ ลาโยโรน่าแปลตรงตัวก็คือหญิงร่ำไห้ ตำนานดั้งเดิมของเม็กซิโกไม่ได้เป็นแค่เรื่องผีธรรมดาครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่มันแทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คน โดยเฉพาะในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำหรือทะเลสาบ เรื่องเล่าที่เป็นที่รู้จักที่สุดก็คือ หญิงสาวผู้เลอโฉมชื่อว่ามาเรีย ซึ่งหลงรักชายหนุ่มชนชั้นสูง ทั้งคู่นั้นก็มีลูกด้วยกัน2คน แต่เมื่อชายหนุ่มทิ้งเธอไปแต่งงานกับหญิงสาวอีกคนหนึ่ง มาเรียนั้นก็ตกอยู่ในห้วงของความเจ็บปวดและความแค้น จนถึงขั้นเธอได้โยนลูกของเธอนั้นลงน้ำ เมื่อได้สติและเสียใจอย่างสุดขีด เธอก็ลงไปที่แม่น้ำหวังจะช่วยลูกๆ แต่กลับจมน้ำเสียชีวิตเอง วิญญาณของเธอจึงกลายเป็นลาโยโรน่าหรือผู้หญิงร่ำไห้ที่ออกตามหาลูกๆของเธอในยามค่ำคืนครับ หลายพื้นที่ในเม็กซิโก โดยเฉพาะในแถบตอนกลางอย่างในเม็กซิโกซิตี้หรือในรัฐฮาลิสโก และโออาซากา ก็มีเรื่องเล่าของเธอนั้นในหลากหลายสำนวนครับ บางคนก็เล่าว่าเธอนั้นใส่ชุดสีขาว เดินลอยอยู่เหนือน้ำ เสียงร้องไห้ของเธอเศร้าสะเทือนใจ และมักได้ยินเสียงที่เรียกว่า โอ้ ลูกๆของฉัน บางคนก็เล่าว่าเธอนั้นสามารถกลายร่างได้ และหากเด็กคนไหนได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอใกล้ๆ นั่นก็หมายความว่าเธอนั้นอยู่ห่างไกลออกไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะ ได้ยินเสียงเบาลง นั่นมันหมายความว่าเธอเริ่มเข้ามาอยู่ใกล้ตัวแล้ว ความย้อนแย้งนี้ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวให้กับตำนานของเธอเป็นอย่างมากครับ เล่ากันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงหรือช่วงกลางดึกสงัด เด็กๆก็ถูกผู้ใหญ่เนี่ยเตือนให้รีบเข้านอนนะฮะ ไม่ให้ออกไปเล่นใกล้กับลำน้ำ เพราะว่าลาโยโรน่าเนี่ยอาจจะมาเอาตัวไปได้ ตำนานนี้ก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าข่มขวัญนะฮะ แต่กลายเป็นกลไกทางสังคมในการสอนให้เด็กนั้นมีระเบียบมีวินัยและไม่ดื้อ ในขณะเดียวกันก็เป็นภาพสะท้อนของความเศร้า ความสูญเสีย และบทบาทของผู้หญิงในสังคมเม็กซิกันอย่างลึกซึ้ง ซึ่งกลายมาเป็นเสน่ห์ของตำนานที่ยังคงหลอกหลอนคนรุ่นแล้วรุ่นเล่าในดินแดนแห่งวิญญาณและตำนานอย่างเม็กซิโกครับ ที่น่าสนใจก็คือตำนานของลาโยโรน่านั้นไม่ได้มีเพียงแค่ฉบับเดียวนะฮะ และก็ไม่ได้มีเหมือนกันทุกที่ซะด้วย ในบางเวอร์ชั่นเนี่ยบอกว่าเธอเป็นหญิงสาวพื้นบ้านที่หลงรักชาวสเปนในยุคอาณานิคมครับ และก็โดนหลอกจนสูญเสียทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิง สุดท้ายสติก็เสียไปด้วยครับ เรื่องราวแบบนี้นะฮะถูกเล่าต่อกันมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของการสูญเสียในฐานะของแม่และผู้หญิงครับ เสียงร่ำไห้ของเธอในตำนานเนี่ยแหละนะฮะ ที่หลายคนอ้างว่าได้ยินจริงๆ ไม่ใช่แค่ในเม็กซิโก แต่รวมถึงแถบอเมริกากลาง และแม้แต่รัฐทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาอย่างรัฐเท็กซัส หรือรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งมีชุมชนลาตินอเมริกันขนาดใหญ่อาศัยอยู่ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเธอจึงถูกปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของพื้นที่และวัฒนธรรม แต่ยังคงแก่นกลางของความสูญเสีย การโศกเศร้า และความหวาดกลัวที่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ในรัฐเท็กซัสโดยเฉพาะบริเวณริมแม่น้ำริโอแกน ที่เป็นพรมแดนกั้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับเม็กซิโก ชาวบ้านจำนวนมากนะฮะก็เล่าถึงการได้ยินเสียงของผู้หญิงร้องไห้ตอนกลางคืนครับ บางคนถึงขั้นบอกว่าเคยเห็นเธอเนี่ยเดินเลียบแม่น้ำในชุดสีขาว ผมยาวปิดหน้า ชาวบ้านบางครอบครัวถึงกับห้ามลูกหลานน่ะออกจากบ้านยามค่ำคืน โดยเฉพาะเข้าไปใกล้เขตแม่น้ำนะฮะ เพราะกลัวว่าลาโยโรน่านั้นจะมาหลอกล่อเด็กไป ตำนานในเท็กซัสมักตีความว่าเธอเนี่ยเป็นวิญญาณข้ามแดนครับ เป็นร่างวิญญาณของหญิงเม็กซิกันที่ยังคงวนเวียนหาลูกๆที่สูญหายขณะที่เธอนั้นพยายามข้ามแม่น้ำมาสู่สหรัฐอเมริกา บางคนมองว่าเรื่องนี้สะท้อนถึงการเมือง เรื่องผู้หญิง และเรื่องการอพยพอย่างลึกซึ้งครับ ส่วนในรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะก็มีเรื่องเล่าของเธอด้วยเช่นกันนะฮะ โดยเฉพาะในลอสแอนเจลิสที่มีประวัติการอพยพของชาวเม็กซิกันมาตั้งถิ่นฐานในยุคอาณานิคมจำนวนมากเลยครับ ตำนานของลาโยโรนาแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนอย่างแนบเนียนเลยนะฮะ มีการเล่าขานว่าลาโยโรนานั้นมักปรากฏตัวในสวนสาธารณะ ริมทะเลสาบ หรือแม้แต่บ้านร้างแถบชายเมืองครับ หลายครอบครัวก็เล่าว่าได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ในยามค่ำคืน และเมื่อมองออกไปนั้นก็พบว่าไม่มีใครเลยนะฮะ บางครั้งเด็กๆที่ไม่เชื่อก็ถูกแกล้งเล่าว่าเห็นผู้หญิงผมยาวมายืนอยู่หน้าบ้าน พอตื่นขึ้นมานะฮะก็เจอรอยเปียกบนพื้นหรือหน้าต่างฮะ การเล่าเรื่องลาโยโรนาในแคลิฟอร์เนียเนี่ยมักจะมีลักษณะใกล้ตัวมากกว่า เหมือนเป็นผีประจำชุมชนที่ทุกคนรู้จัก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตในวัฒนธรรมลาตินอเมริกันของคนรุ่นใหม่นะครับ บางคนก็กล่าวว่านะฮะเคยได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ยามกลางดึก ร้องว่าลูกของแม่อยู่ไหน บางคนเห็นผู้หญิงในชุดสีขาวยืนอยู่ริมคลอง หรือเดินผ่านไปผ่านมาที่หน้าบ้านแล้วก็หายวับไป แล้วก็ยังมีเรื่องเล่านะฮะที่เล่ากันว่าในรัฐนิวเม็กซิโกเป็นเรื่องของเด็กหญิง2คนครับ พวกเธอเนี่ยได้ยินเสียงเคาะหน้าต่างหลายครั้งตอนกลางดึก พอเล่าให้พ่อแม่ฟัง แม่ก็มองออกไปก็เห็นแต่เพียงความมืดมิด แต่เด็กๆบอกกับแม่ว่าเห็นผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ตรงต้นไม้ตรงสนามหญ้า แล้วก็กลัวจนร้องไห้สำหรับบางคนนะฮะที่เคยได้ยินเรื่องเล่าเหล่านี้กลัวจัดถึงขนาดต้องรีบย้ายบ้านหนีก็มีครับ ในบางพื้นที่ลาโยโรน่านั้นก็ไม่ได้ถูกเรียกแค่นั้นครับ บางที่ก็เรียกเธอว่าลามาลินเช่ ซึ่งเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์จริงในยุคล่าอาณานิคม หญิงพื้นเมืองที่ช่วยคอร์เตสยึดแผ่นดินแอสแท็ก หรือบางที่เธอก็คือนางในชุดขาวราเดมาเรบองโก ที่ฟังแล้วนะฮะมันก็คล้ายกับตำนานผีผู้หญิงชุดขาวของไทยเลยครับ เหมือนกับภาพแทนของผู้หญิงที่ตายเพราะความผิดหวังในความรักนั่นเองนะฮะ ในเชิงประวัติศาสตร์ตำนานลาโยโรน่านั้นมีรากฐานที่น่าสนใจมาก เพราะมันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่จู่ๆมันก็เกิดขึ้นมาครับ แต่คล้ายกับเป็นผลผลิตจากยุคแห่งความเปลี่ยนแปลงทางสังคมและอำนาจ ซึ่งมันย้อนกลับไปในช่วงของคริสตศตวรรษที่ 16 ตอนที่ชาวสเปนเนี่ยเข้ามายึดครองดินแดนของชาวแอสแท็ก และจัดตั้งอาณานิคมในเม็กซิโก เรื่องเล่าหลายอย่างนะฮะที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสีย ความทุกข์ และความเจ็บปวดของผู้หญิงพื้นเมืองเนี่ยนะฮะเริ่มปรากฏออกมาในรูปแบบของตำนาน บางนักประวัติศาสตร์เนี่ยเชื่อว่าลาโยโรน่านั้นอาจเป็นภาพแทนของผู้หญิงพื้นเมืองที่ถูกชาวสเปนเนี่ยย่ำยีหรือล่อลวงนะฮะใช้ทำงานบ้างนะฮะและก็ทอดทิ้งเธอหลังจากมีลูกด้วยกันคล้ายกับเรื่องราวของลามารินเช่ซึ่งเป็นหญิงพื้นเมืองจริงๆที่มีบทบาทสำคัญในช่วงการล่มสลายของจักรวรรดิแอซเท็กครับ เรื่องราวของลาโยโรน่าในมุมนี้จึงอาจตีความหมายได้ว่าเป็นการพูดแทนความโศกเศร้าของผู้หญิงที่ถูกกดขี่และลืมเลือนในยุคอาณานิคมนะครับ และยังมีจุดที่น่าสนใจก็คือการเปลี่ยนแปลงของตำนานยุคสมัยเช่นในยุคที่ครอบครัวและบทบาทของผู้หญิงนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปครับ ตำนานลาโยโรน่าก็ถูกเล่าในอีกมุมหนึ่งเช่นเวอร์ชั่นที่มาเรียเนี่ยนะฮะฆ่าลูกของเธอเพราะไม่สามารถเลี้ยงลูกได้หรือกลัวว่าสังคมจะประณามว่าเธอเนี่ยท้องไม่มีพ่อหรือชายชาวต่างชาติเนี่ยมาเอาเธอเป็นเมียแล้วก็ทิ้งเธอไปนะฮะเธอจึงไม่มีหน้าในการอยู่ในสังคมนั่นเอง สิ่งนี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันทางศีลธรรมและบทบาทเพศในสังคมเม็กซิกันที่เข้มงวดมากๆครับ การที่เธอเป็นแม่ที่สังหารลูกก็ถือว่าเป็นการละเมิดคำนิยามสำคัญที่สุดของสังคม และนั่นก็ยิ่งทำให้เธอนั้นเป็นผีที่ไม่มีวันได้รับการให้อภัยนะครับ ตำนานของลาโยโรนาในแง่นี้ก็เลยกลายเป็นทั้งบทเรียนและคำเตือนที่ฝังอยู่ในจิตสำนึกของคนในสังคมนั่นเองแหละนะครับ ถ้ามองในเชิงคติชนวิทยาตำนานลาโยโรนานั้นก็ไม่ใช่แค่ผีตัวหนึ่งครับ แต่เป็น archetype หรือแบบแผนตำนานที่ปรากฏในวัฒนธรรมหลายแห่งในโลกนี้ หญิงที่สูญเสียลูกๆผู้หญิงที่ร้องไห้เล่ร่อนหรือแม่ที่ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ลาโยโรนาในเม็กซิโกจึงเป็นเหมือนกับกระจกสะท้อนเรื่องราวเหล่านี้ในบริบทของท้องถิ่นและชาวลาตินอเมริกา เรื่องเล่าของเธอนั้นมีองค์ประกอบพื้นฐานที่ปรากฏในนิทานพื้นบ้านทั่วโลกด้วยนะครับเช่นแม่ผู้สูญเสียการลงโทษหลังความตายและความรักที่กลายเป็นโศกนาฏกรรม ซึ่งล้วนแต่เป็นประเด็นที่มันลึกซึ้งและสะเทือนใจในระดับจิตวิทยาของมนุษย์นะครับ ที่สำคัญก็คือลาโยโรนานั้นไม่ได้มีแค่หน้าที่หลอกหลอนแต่ยังเป็นสื่อกลางของค่านิยมทางวัฒนธรรมอีกด้วย หลายๆครอบครัวเธอถูกใช้เป็นเครื่องมือในการอบรมลูกหลานเช่นบอกเด็กว่าอย่าออกไปเล่นกลางคืนเพราะลาโยโรนาเนี่ยมันจะมาเอาตัวไป คล้ายกับผีเปรตผีป่าผีอะไรก็ตามนะฮะหรือไม่ก็เป็นผีกองกอยในวัฒนธรรมไทยนะครับ ตำนานจึงไม่ใช่แค่เรื่องหลอนนะฮะแต่เป็นกลไกในการสืบทอดความกลัวความเชื่อและกฎเกณฑ์ของสังคมให้รุ่นต่อๆไปเนี่ยซึ่งทำให้ตำนานนี้ยังคงอยู่และมีอิทธิพลมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ในโลกของดนตรีครับ ลาโยโรน่านั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อของผีนะฮะ แต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับบทเพลงหลายยุคหลายสมัย หนึ่งในเพลงที่มันโด่งดังที่สุดก็คือ ลาโยโรน่า บทเพลงพื้นบ้านของชาวเม็กซิกัน ที่มันถูกขับร้องผ่านเสียงหวานๆเศร้าๆ ของนักร้องอย่างชาเลวาวากัส หรือแม้แต่นาตาเลียลาฟูคาเต้ ในภาพยนตร์โคโค่ของพิกซ่า เพลงนี้ไม่ได้พูดถึงความน่ากลัวของลาโยโรน่าเลยนะฮะ แต่กลับเพราะว่าพาเราเนี่ยไปสำรวจความโศกเศร้า ความเสียใจ และความรักที่ยังตกค้างอยู่ เพลงเหล่านี้ยังสะท้อนให้เห็นว่าลาโยโรน่านั้นไม่ใช่แค่ผีผู้หญิง แต่เป็นตัวแทนของความรู้สึกที่มันลึกๆแล้วเนี่ยผู้หญิงที่เสียใจมากๆ กับการสูญเสียความรัก รักที่ไม่สมหวัง การที่เธอนั้นถูกทอดทิ้ง เป็นอารมณ์ที่คนฟังเนี่ยเข้าถึงได้โดยที่ไม่ต้องเคยได้ยินเรื่องตำนานเหล่านี้มาก่อน ก็สัมผัสถึงความรู้สึกของพวกเธอได้ครับ และแม้ว่าจะดูขัดแย้งนะฮะ แต่ลาโยโรน่าเนี่ยก็ถูกนำเสนอในรูปแบบของสื่อสำหรับเด็กด้วยเช่นกันนะฮะ ทั้งหนังสือนิทานและการ์ตูนบางเล่มเนี่ยก็ใช้เธอเป็นแม่ที่หลงผิดมากกว่าจะเป็นปีศาจร้าย ที่ทำให้เด็กนั้นซึมซับเรื่องราวของเธอในแบบที่ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่ยังเข้าใจถึงความรู้สึกการสูญเสียและการสำนึกผิดครับ บางเวอร์ชันนะฮะเธอก็ไม่ได้สังหารลูกของเธอโดยจงใจ แต่เกิดจากความเข้าใจผิดหรือเหตุการณ์บีบบังคับ นิทานแบบนี้ช่วยปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้เรื่องของอารมณ์ ความรักของแม่ที่มีต่อลูก และผลของการตัดสินใจที่มันผิดพลาดไปนะฮะ และที่น่าสนใจก็คือในยุคหนึ่งละครวิทยุเม็กซิกัน ก็เคยใช้เรื่องของลาโยโรน่าเนี่ยเล่าเรื่องราวชีวิต ความฝัน และความผิดหวังของผู้หญิงชนชั้นล่างในสังคมเม็กซิกัน ผ่านเสียงพากย์ที่นุ่มเศร้า จนคนฟังเนี่ยนะฮะติดหูและก็ประทับใจสงสารเธอครับ เมื่อมองในภาพรวมแล้วนะฮะ ลาโยโรน่าก็กลายเป็นสัญลักษณ์ที่มันใหญ่กว่าเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ เธอก็คือตัวแทนของแม่ที่เจ็บปวด ซึ่งไม่อาจให้อภัยตัวเอง และต้องเผชิญกับผลของการกระทำไปชั่วนิรันดร์ครับ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในบทเพลง ในละคร หรือในภาพยนตร์นะฮะ ลาโยโรน่าก็คือเงาของผู้หญิงที่ต้องแบกภาระทางอารมณ์ ทั้งในฐานะคนรักที่ถูกทิ้ง และแม่ที่สูญเสียลูกๆ ตำนานของเธอเนี่ยจึงไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นการย้ำเตือนถึงความรักที่มันผิดจังหวะ ความคาดหวังของสังคมต่อผู้หญิง และบทลงโทษทางจิตวิญญาณที่ฝังลึกในวัฒนธรรมลาตินอเมริกันอย่างแท้จริงครับ กลับมาที่หนัง The Curse of La Llorona แม้ว่าหนังเนี่ยฮะจะได้รับคำวิจารณ์ว่ามีเนื้อหาที่ยังไม่ลึกซึ้งเท่าที่ควร แต่ก็ต้องยอมรับว่าหนังทำให้ผู้ชมทั่วโลกนั้นหันมาสนใจตำนานนี้มากขึ้น โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยรู้จักวัฒนธรรมเม็กซิกันเลยครับ มันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะให้คนเนี่ยหันไปค้นหาและเจอตำนานนี้มีอะไรมากกว่าผีหลอกเด็กนั่นเองแหละนะครับ หลังจากที่หนังเรื่องนี้ออกฉายไปก็มีการพูดถึงลาโยโรน่ามากขึ้น ไม่ใช่แค่ในวงการหนังอย่างเดียวนะฮะ แต่รวมถึงวงวิชาการทั้งนักประวัติศาสตร์ นักคติชนวิทยา นักวรรณกรรมศึกษา ต่างก็เข้ามาศึกษาและตีความตำนานนี้ใหม่เลยครับ เพราะมันไม่ได้แค่เล่าเรื่องผีธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่มันมีอยู่มากมายนะฮะ แต่มันเล่าถึงผู้หญิงในสังคม และการต่อสู้กับการสูญเสียที่มันลึกที่สุดในจิตใจของพวกเธอที่ไม่สามารถบอกเล่าออกมาได้ หรือต่อสู้ได้ในสังคมที่ชายเป็นใหญ่นั่นเองครับ สุดท้ายแล้วนะฮะ ลาโยโรน่าเนี่ยก็อาจเป็นผีในนิทานก็ได้ หรืออาจจะเป็นวิญญาณที่ยังคงต้องเดินร้องไห้ตามแม่น้ำก็ได้ แต่ไม่ว่าเธอเนี่ยจะเป็นอะไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เธอเนี่ยไม่เคยจางหายไปจากใจของผู้คน เพราะทุกครั้งที่เราพูดถึงแม่ที่สูญเสียลูกๆ เรากำลังพูดถึงลาโยโรน่าในอีกแบบหนึ่งเสมอ หากคุณชอบฟังเรื่องราวแบบนี้นะฮะ เรื่องราวเหนือธรรมชาติ เรื่องลึกลับ หรือเรื่องผีๆ หรืออะไรก็ตามที่มันเชื่อมโยงกับภาพยนตร์เนี่ยนะฮะ Super Review Podcast ก็จะทยอยเอามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ยังไงก็ตามนะฮะ ก็ขอฝากทุกท่านเอาไว้ ให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะไม่ได้พลาดรายการสำคัญๆที่เรานำเสนอไปนั่นเองแหละนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ